สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใต้ฝายที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับช่วงนี้สมองเลอะเลือนครับก็ เรามาตกปลากระทิงกันนะครับผมเราย้ายหมายนะครับก็ ไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้กันกี่ตัวนะครับผมใส่ไว้165คันนะท่านผู้ชมก็ ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วครับตอนนี้ก็ เกือบ4 โมงเย็นแล้วก็ไปดูครับว่าเราจะได้ตัวกันไหมครับตามกันไปดูเลยครับผม ก็หมายนี้นะครับผมเคยมาปีที่แล้วนะท่านผู้ชม ตั้งแต่ผมทำ YouTube แรกๆเลยนะ ตั้งแต่ EP แรกเลยเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ ที่พี่ป้ากับพี่ปูพาผมมานะครับก็ มาดูกันครับว่าหมายนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ คันแรกครับ นี่ครับไม่โดนนะครับผมให้พี่ปะนะครับมาเป็นคนกู้นะ เมื่อตอนกลางวันผมมาใส่ ตอนยามให้พี่ปะนะครับมาเป็นคนกู้ วันนี้จะกู้สักล้านหนึ่งนะครับ คนละกู้ครับ อยู่นู่นเลยพี่ ช่วงนี้น้ำลดท่านผู้ชม เห็นไหมครับเมื่อก่อน น้ำจะขึ้นไปถึงข้างบนเลย ตอนที่มาใส่ช่วงปีที่แล้ว เหยื่อหมดนะครับ คาดว่าน่าจะโดนปูเอาไปรับประทานนะครับ อันนี้เป็นไงเงียบปิดเหยื่อหมด ข้ามฝั่งครับ ได้กดถ่ายเลยท่านผู้ชมเวลาไม่ถ่ายนี่ติดดีครับเห็นไหมครับปลา ตัวแรกนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กๆเล็กๆ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่บนโคกนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะท่านผู้ชม หนาวไหมพี่ ไม่หนาว ที่สองใช่ไหมโอ้ตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชม แต่คันนี้ผมจะจมแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ โดนน้ำผลัก อ่ะว่างเปล่า โดนปูกิน แล้วตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะพี่เนาะ ได้สัก100 ตัวก็พอถ้าไม่ใหญ่ไซส์ยังไง ข้างล่างน่าจะมีตัวติดอยู่พี่ข้างล่างมันรก เลอะไม้มันเยอะ นี่ครับบรรยากาศก็อยู่ใต้ร่มกอไผ่นะครับ อยู่ในอุโมงค์กอไผ่ ปั๊บดึงขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยตัวที่3มาแล้วท่านผู้ชมแหม หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงน้ำกันแล้วนะครับ ไม่ลงไม่ได้ครับมันเดินไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ขึ้นตรงนู้นแล้วนี่หว่าเดี๋ยวค่อยลง ไปลงตรงนู้นทีเดียว <laughs> หายไปแล้ว1คันท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นไม้มันสั่นแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวหรือเปล่า มีตัวไหมท่านผู้ชมลุ้นครับ เอ้ยมันสั่นเพราะไอ้ปลาขาวนี่เองท่านผู้ชมอ้าวไปแล้วจงใจปล่อยหรือเปล่าจงใจปล่อยหรือเปล่า ไปลุ้นคันนู้นครับ ฝั่งนู้นผมไปไม่ค่อยได้น้ำมันแรง ก็เลยปักแต่อยู่ฝั่งนี้ ลงคนเดียวนะครับวันนี้ไม่มีใครมาช่วยลงเลย เขาหนีไปขุดมันกันหมดแล้วทีมงานชอบมัน แล้วก็ข้างหลังพี่อีก2คัน เนี่ยพี่อยู่ซ้ายมือพี่ฝั่งนู้นไม่มีแล้วครับฝั่งนู้นไม่ได้ใส่ ปั๊บ ไม่แตะเหยื่อเลยพี่ เหยื่อเรือเต็ม มันปักไม่ค่อยได้ ดูอันนี้สิ เฮ้ยอุ้ยมีตัวเฉยเฮ้ย มีตัวเฉยมีตัวเฉย ปลากระทิงนะครับ ตัวที่4นะครับ มาแวว ได้สัก100ตัวก็พอท่านผู้ชมตัวไซส์นี้ มาแล้วตัวที่4เดี๋ยวเราจะไปเดิน เลาะกอไผ่ไปทางนู้นท่านผู้ชม ตามพี่ปะกันไปเลย ถึงเวลาที่เราจะต้องลงน้ำกันแล้วนะท่านผู้ชม อะไร ตัวเฮีย เฮ้ยมันมาขโมยกินปลาเราหรือเปล่า อุ้ยติดแล้วท่านผู้ชม ตัวที่5โอ้ ลงน้ำก่อน เย็นเจี๊ยบ อุ้ยเย็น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  เย็นมาก
ติดดีแถวนี้แต่ตัวไม่ใหญ่
อุ้ยตัวไม่ใหญ่ติดดีก็โอเคอย่างเงี้ย
ที่มาดักวันนั้นก็ยัง
ไม่มีตัวนะครับ โอ้ น้ำเย็นจริงๆ มีไหม
ว่างเปล่า
ดังแป๊ดเลย แป๊ดลากไม้
ลากไม้
5ตัวแล้วท่านผู้ชมได้งี้สัก100ตัวผมดีใจแล้ววันเนี้ย ไหนเอาตั้ง100ตัว น้ำ หลอกให้ดีใจ ปึ๊บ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 มีตัวไหมมีตัวไหม เฮ้ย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 ปลาขาวโอ้ย
นี่สิ
นึกว่าแต่ปลากระทิง ปลาขาวก็เอานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กัน โอ้ลื่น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  โอ้เหยื่อทำไมมันหมุนกันติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ย
น้ำพัน
น้ำพัดมั้ง
น้ำมันวน
แย่เลย มาแล้วครับตัวที่6ท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ไม่เป็นไรครับแต่ได้ทีๆผมก็ชอบเอาครับอย่างนี้แก้วครับหวานเจี๊ยบ ลกๆนี้มีตัวไหม โอ้โหไม่มีเสียดายจัง ปั๊บไม่มีนะครับเหยื่อหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย โอ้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  โอ้ยมีทั้งหิน มีทั้งไม้ เฮ้ย ชอบเลยอย่างนี้พี่ มีตัวใช่ไหมเฮ้ยมีตัวใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ตัวที่7มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ น้ำแรงน้ำแรงสู้กับน้ำ โอ้โหเหยียบขวดด้วยเนี่ยมีขวดด้วยนี่หว่าพี่ ขวดหรือไม้ไผ่ไหมเนี่ยโอ้ยท่อพี่ ฮึบ
สารุน
นึกว่าแต่จะมีตัว ได้ที่ถี่อย่างนี้ผมก็เอานะพี่ตัวไม่ใหญ่ไม่เป็นไรได้ที่ถี่ ได้สัก100 ตัวอย่างเงี้ย <laughs> มาดูครับใต้รากไม้จะมีตัวไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ไม่มีนะครับ มาลุ้นตรงนี้ โอ้โหมีตัวท่านผู้ชมยังไงยังไง ยังไงอุ้ย
เฮ้ยคิดไงวะ
เฮ้ยติดไงสองตัว สองตัวเหรอ โอ้เฮ้ย
แล่มเลย
ท่านผู้ชม <laughs> ติดไงสองตัวเนี่ย
ตัวแร
เดี๋ยว
กมากินไง
โอ้ ไหนไหนมาดูใกล้ๆหน่อยพี่
เดี๋ยวปลดก่อน
เดี๋ ยวผมมารอฝั่งนี้นะ โอ้ยติดไงสองตัวท่านผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอ้ ไหนไหนมาดูตัวมาอธิบายหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นพี่ฮะทำไมมันติดอย่างเงี้ย
มันรอดเงือก
ไหน ตัวแรกมันติดยังไงตัวแรกก็คือมาลอด
มันก็ลอกกิน ใช่
เหงือกนี้
มันรอดเหงือกเนี่ย
อ๋อ
ตัวซองมาเห็นก็เลยใส่เลย
โอ้ไหนยกหน่อยไหนยกหน่อยโอ้เพิ่งเคยเห็นนะ <laughs> เอาโคตรหมานเลยท่านผู้ชมโอ้โห
ทุกเลย นับ
สายมือมีอีกพี่ โอ้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับท่านผู้ชม
สองแต้มเลยใช่ไหม
สองแต้มเลยครับยิงนก ไม่ใช่ยิงนกดิตกปลาคันเดียวได้ปลาสองตัวท่านผู้ชม มาดูคันข้างในครับ มีตัวไหมมีตัวไหม
นะ
มีไหม
ตรงไหนอ่ะ
ตรงไม้ปักพี่
นี่เหรอ
ครับข้างล่าง
อ๋อ ลอกกันเดือดเดือดด้วยนะ
เกือบไปผมก็ลืม <laughs> โทษทีพี่ แล้วก็ข้างหน้า พึบมีตัวไหมมีไม่มีมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่
นี
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีสู้สู้ว้าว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 ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบอย่างงี้ครับชื่นใจครับนู่นครับข้างในอีกคันหนึ่งท่านผู้ชม โอ้โห ได้ทีๆอย่างเงี้ยชอบครับชอบ ลุ้นข้างในท่านผู้ชมมีตัวไม่มีมีไม่มีใต้รากไม้ยังไงยังไง ยังไงครับ มีไหมพี่ หวานเจี๊ยบไหมหวานเจี๊ยบไหมเจี๊ยบ ไม่มีไม่มี นึกว่าแต่มีครับ โอ้นี่ท่านผู้ชมครับปลากระทิงครับปลากระทิง ใต้รากไม้ครับใต้รากไม้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าท่านผู้ชมมันกระดิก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 ดึงมาเป็นยังไงมีไหมมีไม่มีเฮ้ยพี่ผมเสียวมันดีดดังปัก <laughs> เสียวเสียวเสียวเว้ยเสียวเว้ย จะจมน้ำแล้ว ป๊าบโอ้ยมาแล้ว ทำไมถึงรู้ <laughs> ผมยกดูเมื่อกี้ <laughs> นี่ข้างในข้างในปลาย มีดิ้นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รากไม้นี่ดิ้นเลย รากไม้ดิ้นเลยแล้วก็ข้างในพี่ แหไว้อยู่ข้างใน แต่อียังอยู่เหมือนเด เป็นยังไงคันนี้เป็นยังไงเอ่ย ปั๊บ ป้าดับปั๊บปั๊บ ไม่มีตัวนะครับ ไหม ไม่มีไม่รู้สามคันนี้แต่คันนี้ไม่แน่ คันนี้เหมาะกว่าเขาเลยอยู่ตรงกลาง ปรากฏว่า ดึงขึ้นมาแล้ว โอ้ย นึกว่าจะมีตัววิ่ง สาดีใจหมด คันนี้ล่ะ เฮ้ย
ตัวใหญ่ห่างไกลเลยทีนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดพี่ ติดติดติด มีตัวนะเนี่ย <coughs> ปลาอะไร
โอ
อุ้ยปลาบูปลาบูพี่อย่าให้หลุดนะพี่พี่อย่าให้หลุดนะปลาบูตัวที่3แล้วหวานเหี่ยได้2ตัวแล้ววันนี้นี่พี่อย่าให้หลุดนะกำลังจะหลุดแล้ว
้ เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ยัง
โอ้ยตกใจหมด พี่เร็วๆรีบๆแก้เร็วๆ
เบ็ดหักเลยอะ แรงมันเยอะ
ได้แล้วปลาบู โอเค ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ตกใจนึกว่าจะไปจริงๆนะเมื่อกี้
คิดว่ามันไปแล้วแหละเมื่อกี้มันเบ็ดมันพับ
เฮ้ยปลาบูมาแล้ว ของอร่อยของอร่อย เนื้อขาวจั๊วะ
ปั๊บ
เอาออกมาไว้คันหนึ่งเลย มาเอาเบ็ดมาให้ผม นี่เอาเบ็ดเนี้ยมาให้ผมพี่ได้ปลดถนัด เราเจอของใหญ่ใต้น้ำ มาลุ้นครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมจับโดนอะไรไม่รู้ ปลาอะไรพี่ ช่อนไหม ช่อนใหญ่ ไหนเอาตัวอุ้ยตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วว้ายตายแล้ว ตัวใหญ่7 ขีดได้ตัวนี้ท่านผู้ชม
ตั้งแต่ดักเลยนะ ตั้งแต่ตอนดักเลยนะ
แสดงว่ากินไวมาก
แข็งแล้ว
แข็งปักเลย ถ้ามาใช้นิดนึงก็คือซีดเลย เกี่ยวไว้2ตัวนะท่านผู้ชม ล็อกไว้กันพลาดนะครับ นี่ครับ ปลาปูก็ได้ครับ นี่ก็พันหมุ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 น คราวนี้มีอะไรจะบอกมาดูเร็ว <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ อะไรอะ อะไรนะอะไรนะ <laughs> โอ้ยอุ้ยตัวใหญ่เลย โอ้ยกระทิงตัวใหญ่ท่านผู้ชม อู้ใหญ่เนาะพี่
ใหญ่ อ๋อ
ต้
ชีวิตทำไมล่ะ
องหันกล้องหลบก่อนไหม <laughs> เดี๋ยวผมหักไม้ให้พัว โอ้ตัวใหญ่ท่านผู้ชมต้องเกาะไว้ก่อนนะ
มีไม้ไหมล่ะ
เดี๋ยว ไปก่อน เฮ้ยพี่ ยังไม่เปิดขวดเลย
มันยัน
เดี๋ยว ไม่มีวะพี่
ขวดเมื่อกี้ก็ได้ ขวดเมื่อกี้
ตัดภาพก่อนนะท่านผู้ชมต้องเอากล้องหลบก่อนฟังแต่เสียงเอา
นาน นาน นาน
ฟังแต่เสียงเอา อย่าให้เห็นภาพครับน้องๆหนูๆเห็นภาพไม่ได้ครับ มันหวาดเสียว อยู่แล้วมั้งพี่ โอ้แรงเยอะชิบหายเลยอู้ตัวใหญ่เนาะพี่ ใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่มั้งนะ
คิดว่าอะไร
โอ้กระทิงใหญ่ท่านผู้ชม พันหลายรอบเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห ยังไม่หมดฤทธิ์ท่านผู้ชม โอ้ยอยู่กระเดินเลยนะเนี่ย
มันเป็นเครือไง
มันเป็นเครือด้วยเนาะ มันมาตามเครือ หลายรอบแล้วพี่ เอามาช่วงกลาง เครือโคตรเหนียวเลยเครืออะไรเนี่ยพี่ เหนียวโคตรเครือ
ขมด้วยนะ ขม
ขม
พริก ปลาติดปลาชอบติดเครือนี่แหละพอไปกัดอะขมปึ๊บเลย
วาย กลัวบาดมือเถอะพี่ ออกแล้วโอ้ ล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งจับไม้ไว้ให้ ล็อกไว้เพื่อความชัวร์นะท่านผู้ชม
เหนียว
โอ้โหพี่จะได้อย่างนี้สัก20ตัวนะ10ตัว20ตัวพอดีเลย ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ นี่ท่านผู้ชมใหญ่มาก ปลากระทิงครับปลากระทิงแม่น้ำ
ไม่แซ่บ
หล่อ หวานเจี๊ยบ
หนักด้วย
ดูมีแต่ไซส์ใหญ่ท่านผู้ชม
หนักคันเบ็ด
หนักกันเบ็ด สรุปผลงานกันครับท่านผู้ชม มาใกล้ๆมาใกล้ๆมีปลาอะไรบ้างเนี่ยวันนี้พี่ เดี๋ยว
ปลาช่อน
โอ้ โหดูตัวนี้ปลากระทิงตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ปลาช่อนปลาบู นี่ครับผลงานครับสุดยอดไหมครับผมก็ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เราจะไปที่ไหนติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย